หลักๆที่รับซื้อ เหรียญ5 บาท คน จะถามมาเยอะมากรับพศอะไรป้านาบอกตลอดเลยนะเหรียญ5 บาทจะทำคลิปรับซื้อแค่2พศนี่แหละไม่มีทำคลิปพศอื่นเพื่อที่จะได้ไม่ให้สับสนเมื่อก่อนป้านาทำคลิป พูดไปเรื่อยแล้วก็ถืออีกเหรียญหนึ่งไว้แล้วก็พูดไปเรื่อยไปพูดถึงเรื่องอื่นคนก็จะเข้าใจผิดตอนนี้นะตอนนี้ ป้าพยายามชี้แจงพยายาม ชัดเจนที่สุด เหรียญ5 บาทถ้าถืออยู่ในมือเหรียญอะไรจะพูดถึงแค่เหรียญนั้นจะไม่ไปเหรียญอื่นนะคะเหรียญ5 บาทนะคะ5 บาทพศนะคะ5 บาทสตังค์ทอนนะคะ รับซื้อพศ2540กับ2546 2พศเท่านั้นค่ะ เหรียญ5 บาทสตังค์ทอนรับซื้อพศ2540กับ46 2540รับซื้อ 2,000 ถึง 3,000 บาทโดยประมาณถ้าเหรียญสวยก็จะได้ 3,000 เหรียญไม่สวยก็ 2,000 2546ก็200 บาทต่อเหรียญอย่างเงี้ยค่ะ แต่ บอกเลยนะคะเนี่ยปกติมันรับซื้อเหรียญละ200 บาทใช่ไหมคะแล้วแต่นี่FC เขานำมาเขาบอกผมดูป้านาถเป็นประจำผมดูตั้งแต่ป้านาถรับซื้อ300ผมก็ไม่ได้เอามาสักทีจนเหลือ250เนี่ยเขาดูล่าสุดไงเขาดูว่า250เขาจึงเอามาป้านาถก็ให้เขาค่ะ250รักษาน้ำใจเนาะ <laughs> ป้านาถบอกว่าป้านาถทำ200แล้วนะเขาบอกว่า ขอเถอะ เขาตั้งใจจะเอามาตั้งแต่300แล้วไม่ได้เอามา300ไม่ได้เอามาจนเหลือตอนนี้ปัจจุบันนี้เหลือ200เขาบอกขึงเอาไว้ต่ออีกหน่อย มีหวังลดลงมาอีกแน่เลยต้องตัดสินใจเอามาขายเนี่ยค่ะ ประมาณอย่างนี้นะคะเขาไม่แน่ไม่นอนจริงๆนะคะระบบ ของสะสม เหรียญหมุนเวียนเหรียญนี้สวย เหรียญนี้สวยมาก เขาบอกว่าเหรียญนี้นะไม่ผ่านการใช้งานนะของเขาเก็บแต่ไม่ใช่หรอกค่ะไม่ใช่เหรียญไม่ผ่านใช้งานเหรียญที่เขาไปขัดแล้วก็ทำผิวเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเนี่ยรอย เขาสึกหมดแล้วพุ่มไม่มีตัวหนังสือก็เกลี้ยงหมดแล้วค่ะ เหรียญ ไม่ผ่านใช้กับผ่านใช้น่ะดูง่ายถึงทำผิว ก็ดูได้เพราะว่าถ้าเป็นเหรียญ ใหม่ไม่ผ่านการใช้งานผิวอะไม่ใช่ผิวแบบนี้ผิวเขาจะผิวเคลือบ ไม่ได้เป็นรุ้งแบบนี้นะคะไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นเงาวับแบบนี้ค่ะ คือ ความแตกต่างกันเยอะแหละและนี้เขาก็ คือเหรียญผ่านใช้น้อยนะคะเหรียญที่แทบจะไม่สึกเลยแล้วเขาก็เอาไปทำผิวเพิ่มเติมไป ขัดไปทำอะไรเพิ่มเติม ก็ดูดีอยู่แหละ แต่ยังไงก็ดูออกว่าเป็นเหรียญผ่านใช้ นะคะ ชี้แจงค่ะ เหรียญ5 บาทรับซื้อเฉพาะ46กับ40เท่านั้นนะคะแล้วก็10 บาทก็จะรับซื้อ
เดี๋ยวฉันมานะเพื่อน
31ไหนๆก็
เพื่อนเดี๋ยวฉันมา
นี่
ฉันไปมองไปงานแบบนึง
อันนี้46นี่40เนี่ยค่ะ เหรียญ5 บาทรับเฉพาะ46กับ40เท่านั้น46กับ40และเหรียญ
หาแล้ว
10 บาทก็จะรับ
โอเคครับ
31 41 42 34ค่ะตอนนี้นะคะรับเท่านั้นเอง มีเหรียญ46กับ40นะคะเหรียญ5 บาทสภาพนี้นะคะไม่สวยเห็นไหมคะเขาไม่สวยเขาเก่าผ่านใช้ สภาพนี้รับซื้อ 2,000 บาทค่ะ เหรียญ
ช่วยได้คาเฟีย
5 บาทพ.ศ. 2540สภาพนี้รับได้ 2,000 บาทถ้าสวยกว่านี้ก็จะได้ 3,000 บาทนะคะแล้วก็อันนี้2546ณปัจจุบันรับซื้อเหรียญละ200 บาทค่ะ
ขอแค่ขอ
ต้องทำคลิปบอกตลอดบอกประจำบอกให้เยอะค่ะว่ารับซื้อราคานี้เพราะว่าหลายคนไปเจอคลิปเก่าใช่ไหมคะเขาก็จะจำภาพเก่าจำคลิปที่ เคยทำมาก่อนนานแล้ว ค่ะป้านาถต้องทำใหม่ทำให้เยอะขึ้นแล้วก็ทำให้บ่อยขึ้นและเหรียญ1 บาทนะคะรับเฉพาะปีเนี่ย29เท่านั้น2529 2529เขาจะมี2บล็อกค่ะช่อฟ้าสั้นกับช่อฟ้ายาว29ช่อฟ้ายาวรับซื้อเหรียญละ400ช่อฟ้าสั้นรับซื้อเหรียญละ100เนี่ยค่ะเหรียญนี้นะคะ1 บาทขายได้100 บาท1 บาทขายได้400 บาทถ้าช่อฟ้ายาว แล้วก็เหรียญ5 บาทเนี่ยค่ะขายได้2,000 ถึง 3,000 บาทเหรียญนี้ 2,000 ค่ะเหรียญ5 บาทตังทอนนะคะมีมูลค่าถึง 2,000 บาท เหรียญ10 บาทตังทอนมีมูลค่าถึง 1,000 บาทเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะที่รับซื้อ